ไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างอะ
อันนี้นะคะไม่แน่ใจว่าคืออะไรดูซิว่า
อุ้ยน่ารักอุ้ยมีลูกๆด้วยลูกๆออกจากตูดน่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ มาอยู่กันในด่าน Escape from Supplies นั่นเองนะคะ คือตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เรา spawn นะคะยานพาหนะมีมากมายเลยมีทั้งหมด 6 แบบด้วยกันนะคะ แล้วก็เราต้องขับตรงไปทางนู้นนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าตรงจุดเส้นชัยเนี่ยมันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรนะคะเดี๋ยวเกสลองดูอันแรกก่อนว่ามันคืออะไร อ๋อ เป็นรถไฟค่ะ โอเค รถไฟโทมัสใช่ไหม งั้นเราก็ขับกันเลยแล้วกันมันจะยากบังคับยากไปไหมเนี่ย เพราะว่าคันมันใหญ่มากๆเลยนะ โอเค นี่เราต้องใช้มุมมองนี้หรือเปล่า เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว อึ๊บ รถไฟโทมัสเนี่ยไม่น่าบังคับยากมากนะคะ ไปแล้วค่ะ ตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ
พี่ลิงว่ามันน่ากลัวนะ สวัสดีนะโทมัส สวัสดีรีบไปเถอะได้เดี๋ยวพี่ลิงจะรีบไปนะ แต่พื้นมันดูน่ากลัว อย่าทำฉันหลวงก็พอแล้ว ได้ไปแล้วเกือบไปแล้วนะเดี๋ยวโทมัสต้องถึงให้ได้รู้เปล่า
ได้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปกันนะคะพี่ลิงอุ้ยไกลพอสมควรเลยนะ
ใช่ไกลมากเลยเกดเราจะไปแล้ววู้
<laughs> โอเคเราค่อยๆไปแล้วนะคะโอ้ทางนู้นไม่รู้เอ้ยเกือบไปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปสปาวดูอย่างอื่นกันอีกดีกว่านะคะว่ามันมีอะไรบ้างหุ้ยตรงนู้นมีอะไรอะ
ตู้หูตู้เฮอย่าเพิ่งไม่กล้าเข้าไปว่าเกตเรากลัวก่อนเราจะเข้าไปพี่ลิงแนะนำว่าเราไปดูกันก่อนไหมว่ามันมีรถอะไรบ้างอะ
ได้ก่อนเราเข้าไปเราไปดูกันก่อนดีกว่านะคะว่ามันมีรถอะไรบ้างโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันอุ้ยนี่ไงเราเข้ามาแล้วนะคะ
อลังการอลังการเราไปดูดีกว่ามีรถอะไรบ้างก่อนดีกว่าเนาะ
ได้ไป
ไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างอะ
อันนี้นะคะไม่แน่ใจว่าคืออะไรดูซิว่า
อุ้ยน่ารักอุ้ยมีลูกๆด้วยลูกๆออกจากตูดน่ะเดี๋ยวลองขับดูเด็กเกตว่ามันจะบังคับยากไหม
เอ้ยอันนี้บังคับง่ายกว่ารถโทมัสอีกนะคะ
นี่ไงปูจูจริงด้วยเกตบังคับง่ายนี่ไงขับตรงขับหน้าขับหลังแต่ปากมันดูปูปูอะเกตน่ะ
นั่นน่ะสิปากมันดูบูบูยังไงก็ไม่รู้นะคะ
แต่เราถอยดีๆนะถอยดีๆเดี๋ยวไปดูอันต่อไป
เป็นรถจี๊ปนะคะเว้ยเฮ้ยมีม้าด้วยเดี๋ยวเราต้องลองขับให้ครบทุกอันนะคะนี่อันนี้เป็นรถจี๊ปค่ะเฮ้ยรถจี๊ปก็น่ารักดีนะอุ๊ยเดี๋ยวทางนี้นะคะเป็นม้าขาวค่ะนี่โอ้โหม้าขาวก็บังคับไม่ยากแต่ว่าโอ้ยมันช้า มันวิ่งช้าไหมมันวิ่งช้าพอสมควรเลยนะคะช้ากว่านี้นิดนึงนะคะอันนี้เป็นม้าน้ำตาลเนาะ ส่วนอันนี้เป็นม้าดำ สีเข้มเชียวโอ้โหน่ารักมากๆเลยงั้นขี่อะไรไปที่ตรงนั้นดีพี่ลิง
เอาอะไรก็ได้อันนี้ก็ได้น่ารักหมดเลย
ได้งั้นเอาเป็ดเป็ดเป็ดน่ารัก
เมื่อกี้เป็ดมันล่วงไม่ใช่เหรอแกว้ายนายระวังนายอย่าขวางนายนายหลบนายนาย ขอบคุณนายขอบคุณไปแล้ววู้ฮู้แกซิ่งเลยซิ่งเลยซิ่งเลยไปลิงชอบซิ่งเลย
ได้ใจเย็นเด้ใจเย็นดิกำลังซิ่งอยู่นะคะ
ซิ่งเลยแกซิ่งเลยโอ้เร็ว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 ไกลเหมือนกันนั่นเนี่ย
ไกลมากเลยนะคะมีหรือมี laser gun มีอะไรพวกนี้ด้วยนะ
ขับต่อไปหยุดขับทำไมหรอ
เอาก็ขอพูดบ้าง
ไม่ต้องพูดเยอะไปเลย
<laughs> มี skip stage ด้วยนะไม่รู้ skip stage คืออะไรแต่ว่าตอนนี้เราขอตรงไปก่อน
เข้าไปเลยว้าก็มาจะเข้าไปเลยเกตเข้าไปเลย
โอเคแล้วก็ขอเข้ามาดูทางนี้นะคะ
อู้หู ดันเยอะแยะเลยนายลองกระโดดหวัดดีเอ้ยตุ๊กตาน่ารักอะ
ใช่ลูกกระตาน่ารักมากเลยนะคะดูซิว่ามีกี่ด่านนะคะเกดคิดว่าเกดจะเล่นไปจนถึงด่านที่60ละกันเนาะ
ใช่เกดกันเล่นไปเรื่อยๆดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหูอันนี้ห้ามโดนสีแดง
ห้ามโดนสีแดงพื้นฟ้าฟ้าโดนได้โหตื่นเต้นเลย
อันนี้ห้ามโดนสีชมพูนะคะโอเคไปเรื่อยๆค่ะอันนี้ไม่น่ายากมาก
กระโดดไปเรื่อยๆเลยเราจะบินบินไปแล้วก็บินบินมา
ฮึบ
ให้เขาไปก่อนหวัดดีนายขอฉันไปก่อนนะ
อุ้ยอันนี้พื้นมันเป็นสีเรืองแสงด้วยนะคะ
ใช่สีสวยแม่ลิงชอบ
แพรเลงชอบหมดเลย
ดนัดไม่รู้ตรงกลางไม่มีดนัดไม่รู้ตรงกลางไม่มี
พี่ลิง <laughs> ก็มันไม่มีไง
ก็มันไม่มีแม่ลิงก็เลยร้องเพลงไม่มีไม่มีโคตรเซ็งโคตรเซ็งลอยไม่มี ดนัดไม่รู้ตรงกลางไม่มีดนัดไม่รู้ตรงกลางไม่มี
อันนี้ได้อยู่ อันนี้ไม่ได้ไปริมนี้ โอเคอันนี้ทริคกลโกงนะคะเราก็คือต้องส่องไปข้างหลังนะถ้าเกิดมันส่องออกไปได้อย่างนี้ก็คือข้ามได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าส่องปุ๊บเห็นเป็นตัวเราเนี่ยคือมันไม่สามารถเดินทะลุได้ละเราก็ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเรียบร้อยค่ะ
ดนัดไม่รู้ตรงกลางไม่มีวู้วู้
เพลงอะไรวะพี่ลิงแต่งเพลงมาอีกแล้วเหรอ
เพลงเดิมเปลี่ยนเนื้อนิดหน่อยอ่ะ
อ๋อเพลงเดิมเปลี่ยนเนื้อนิดหน่อยอันนี้เราก็ใช้ทริคของเราได้นะคะไปก็คือถ้าเกิดว่าเรามองลอดไปข้างใต้ไม่ได้เนี่ยแสดงว่าพื้นตรงนี้เนี่ยมันไม่ทะลุนะแต่ถ้าเกิดว่ามองลงไปใต้ได้เนี่ยคือพื้นตรงนี้มันทะลุนั่นเองโอเคงั้นเราก็ค่อยๆกระโดดกันไปเลยนะคะ
ไปเลยเร็วเร็วเร็ว
เร็วอะไรล่ะ
ก็ดูเดี๋ยวมันเมตั้งหลายด่านนะเกต
ใช่แต่ว่าอันนี้เนี่ยเกตว่าจะเล่นจนถึงด่านที่60นะคะแล้วก็อาจจะมาอัดคลิปเพิ่มเติมต่อไปหลังจากนี้นะคะก็คือเป็น part 2นั่นเอง
ใช่พระสองก็ได้อ่ะอืออะอืออะอืออายายายา
ฮึบอึบโอเคไม่ยากไม่ยากค่อยๆกระโดดไปอันนี้น่าจะห้ามโดนต้นไม้ละมั้ง
ห้ามโดนเกตห้ามโดนห้ามโดนเลยตอนนี้19แล้ว
ใช่19แล้วนะคะค่อยๆกระโดดไปนะคะเราไม่ค่อยซีเรียสมาก
ใช่ไปเลยไม่ซีเรียสเลยแต่ว่าเกตต้องไปให้มันเร็วๆพี่เล้งให้กำลังใจอยู่ลึกๆเลยเนี่ยลึกๆเลยโดนัทเมโรตรงกลาง
เฮ้ย
โดนัทเมโรตรงกลางตู้เฮตู้เฮ
ฮึบ โอ้โอ้ ไอ้ลูกกลมๆนี่มันกระโดดค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลย
หวัดดีปันบับฟันหลอ
ปันบ๊อบฟันหล่อใช่อุ้ยอู้อู้ห้ามโดนอู้ยากนะเนี่ย ฮึดโอ้ ฮึดอู้เรียบร้อยค่ะ
อ่ะหอทางเดินมันเล็กมากเลยอันยาจะมาเลิดเป้าเลย
อุ้ยอันนี้ห้ามโดน สีเทาๆนั่นเองโอเคอุ้ยอุ้ยอันนี้เอาไงอันนี้ห้ามโดนสีเขียวหรือเปล่าโอ้ห้ามโดนสีขาวค่ะแล้วแกก็โดดใส่สีเขียวเลยนะคะ
เก็บไปเต้าเล่เพราะไม่ได้แข่งอะไรกับแพ้แรงนี่ว่า
จริงด้วยนะเราแข่งกันไหมอ่ะ
พอแล้วโดนแต่งหน้ากอตีแล้วอายน้องๆแชร์กันเต็มไปหมดเลย น้องๆแชร์กอตีไปเลยเงอไปเลยไม่ค่อยโอเคเลย
แต่เกดว่าดีนะน้องๆแชร์เนี่ยพี่ลิงจะได้ดังๆไง
ไปเลยไม่เอาไปเลยไม่เอาไปเลยอายไปเลยไม่เอา
พี่เกดแนะนำนะคะแชร์กันไปเยอะๆนะคะพี่ลิงจะได้โดนแกล้งนะคะเพราะว่าพี่ลิงชอบแกล้งพี่เกดไง
อะไรวะเกดไปเลยบอกเลยว่าไม่เอา
เออนะอึ๊บอุ้ยหูเมื่อกี้เกือบล่วงเนี่ยใจหายแวบเลย พี่ลิงพี่ลิง ไม่เอาไม่พูด พี่ลิงไม่พูด
ไม่พูดงัน
งอนอะไรวะไร้สาระมากเลยอุ้ยงอนเป็นเด็กไปได้นะ
ไม่พูดหรอกงัน
เอาแล้วที่พูดคืออะไร
ไม่พูดงัน
โอเคอันนี้น่าจะห้ามโดนสีชมพูนะคะเราก็ค่อยๆเดินตรงไปเรื่อยๆเลยแล้วก็ห้ามกระโดดด้วยนะคะไปแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนแท่งอึหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอึ๊บ ค่อยๆกระโดดไปค่ะ ฮึบไม่พูดก็ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดห้ามพูดนะ
เดี๋ยว เฟพาไม่พูดแทนพาลิงมันบ้า พามาไม่ชอบพาลิงอ่ะเดี๋ยวแบบไม่พูดเองนะครับน้องๆฟังแบบไม่พูด
เอ้าฟังพี่หมีพูด แต่นางก็หลับไปแล้วนะคะ
แบบไม่ง่วงอ่ะน้องๆ
พี่หมีง่วงว่ะพี่หมีง่วงว่ะ
ง่วงอ่ะเจ๊มันไม่ง่วงมากเลยอ่ะ
จ้านอนไปเหอะกินไม่ว่าอะไรหรอก โอเค
พูดก็ได้บะเรงคันปากอ่ะ แต่แกต้องขอโทษพ่อลิงก่อนนะ
ไม่เกมไม่ผิด
ก็ได้ดีกันก็ได้อะไม่ต้องขอโทษแต่มาป้าลิงถึงต้องขอโทษเกตว่า
พี่ลิงไม่ต้องขอโทษเราก็คุยกันเหมือนเดิมไง
ก็ได้คุยกันเหมือนเดิมเย่ แพ่ลิงอยากพูดมาเลยเมื่อกี้โคตรคันปากเลย
โอเคโอเคงั้นพี่ลิงพูดนะ
ได้เดี๋ยวป้าเล็งพูดเองฮึบอึบเดี๋ยวป้าเล็งพูดเองเดนัดเวโรตรงกลางเดนัดเวโรตรงกลาง
เอ้ยอืดโอ้โห เรียบร้อยนะคะตอนแรกบอกว่าเมื่อกี้มันไม่ไหลเลยอะ พอมันไม่ไหลก็นึกว่าจะตายนะคะไปค่อยๆกระโดดไปเรื่อยๆไม่แน่ว่าอาจจะเล่นไปไม่รู้ว่าด่านสุดท้ายมันเท่าไหร่นะเนี่ยเพราะว่าเกมเป็นคนสุดท้ายแล้วนะ51เนี่ยนะคะก็ลองกระโดดกันไปดูเรื่อยๆแล้วกันพอถึงด่านที่60แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปิดคลิปกันแล้วก็เริ่มคลิป2นะคะ
ได้เลยคลิป2วู้วู้
จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถกด save ตรงนี้ได้เนาะแล้วถ้าเกิดว่าเรา save ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเราออกเกมเข้ามาเนี่ยมันจะหายไหม
ลองดูไหมอะ
จะบ้านะ <laughs> ก็คือเอางี้ละกันนะคะเกดว่าจะลองกด save ดูแล้วถ้าเกิดว่าเข้ามาใหม่แล้วมันเริ่มด่านหนึ่งใหม่เลยเนี่ยก็ปิดคลิปละกันนะคะโอเคค่ะไปค่อยๆกระโดดกันไป
เรียบร้อยกระโดดกระโดดถึงด่านที่เท่าไหร่ดีเกต ถึงด่านที่เท่าไหร่ดีนะ
เอา60นะแล้วนี่เกดเดินย้อนกลับปะเนี่ย
แกจะเดินย้อนกลับทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเดินไปเดินมางงๆมากเลยนะคะปะเจอแล้วนี่ไงทางนี้จริงๆด้วย
58แล้วเอาว่าให้มัน60-70เลยไหมอ่ะ
65แล้วกัน
เพิ่มขึ้นอีกและแถมตลอดเลย
ได้แถมเกดแถมให้คือตอนนี้นะคะ61แล้วนะคะ
61แล้ว62แล้ว63 64 65ว้ายสวัสดีนะเดนนิสขาเหยียบ เหยียบฮ่าเหยียบไปแล้วเหยียบเดนนิสไปแล้วดนัดมีเราตรงกลางว้าวดนัดมีเราตรงกลางว้าวเต็มแต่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  แต่แต่แต่ว้าว65แล้ว66แล้วอย่าไปเลย67แล้ว68 69 70
<laughs> เหยียบเป็ดก่อนละกันนะคะ
แกก็แถมไปเรื่อยอะตอนเนี้ย
ใช่เกดอยากรู้ไงว่าถ้ากด save มันจะหายไปไหมเกดกลัวมันหายไปมากเลยอะ <laughs> กลัวหายจริงๆนะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวหรอกไม่หายหรอกเจ้าแป้ลิงเด็ก
ไม่เชื่ออะไรหรอกพี่ลิงอะคืออู้แต่ ตอนนี้นะคะอยู่ที่69แล้วนะคะน่าจะห้ามโดนไอ้นี่หรือเปล่าอุ้ยฮู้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 งงอะ อุ้ยเอ๊ะอันนี้เราต้องทำยังไงคะงงเอ๊ะทางนี้เหรอ อ้าวแล้วเราต้องไปยังไงอะ คือตอนนี้เนี่ยงงมากเลยนะคะ อึบ ไม่ใช่ เอ๊ะไม่ใช่ อ๋องงมากเลยงั้นเดี๋ยวขอหยุดอยู่ตรงนี้แล้วกัน ลองกด save ดูนะคะ พอ save เสร็จปุ๊บเนี่ยเกดจะลองปิดแล้วเข้าใหม่ดู โอเค ปิดเลย โอ้โห ตอนนี้นะคะ เกดเข้ามาใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> แล้วมันก็มาโผล่ที่ตรงด่านนี้เลยอ่ะ เกดก็คือต้องขี่แบบขี่พวกนี้ใช่ไหม แล้วก็เข้าไปใหม่อีกเหรอ โอ้
งั้นเราขอตัวลากันไปเลยนะคะน้องๆ
ยังไงวันนี้นะคะ เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เกดไปแล้วนะ บ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะครับ ใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิง อย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด sub ครับปีไหนมากด subscribe ให้กับพี่ลิงด้วยครับ วันนี้พี่ลิงไปแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ พี่เมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่เมย์รักน้องๆนะครับว้ายเก็ตตายครับ พี่เมย์ไปแล้วเดี๋ยวมันตายอีกพี่เมย์จะนอนบ๊ายบายครับน้องๆ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย